บทที่สามร้อยเก้าสิบถูกฝังโดยลูโอยูเฟง Jiang Feng พูดไม่ออกจนเขาไม่อยากพูดอีกต่อไป ถ้าไม่ใช่เพราะเขาลูโอยูเฟงก็คงไม่ได้รับเลือกให้เป็นอาจารย์สิบอันดับแรกแต่ตอนนี้ลูโอยูเฟงกำลังกัดแอลยูดงบินเขารู้จิตใจดีจริงๆเมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้ว Jiang Feng ก็สามารถเข้าใจได้ เธอแต่งงานมาสามปีแล้วและไม่ประสบผลสำเร็จเลยลูโอยูเฟงมีอคติกับตัวเองอย่างรุนแรงซึ่งจะไม่หายไปชั่วขณะหนึ่งเพื่อเห็นแก่กองอี้อิงเก้ Jiang Feng ไม่มีความรู้เท่าลูโอยูเฟง กองอี้อิงเก้โกรธแม่ฉันไม่อนุญาตให้คุณพูดแบบนั้นเกี่ยวกับ Jiang Feng เขาเป็นอะไรไปที่ฉันพูดแบบนั้นเขาเป็นขยะในหมู่ผู้ชายฉันสงสัยว่าขยะนี้รายงานฉันหรือเปล่า ลัวหยูเฟิงโกรธจัดคุณรายงานลูโอยูเฟงด้วยตัวคุณเองหรือไม่ Jiang Feng ไม่สามารถทนต่อการใส่ร้ายดังกล่าวได้เลยแม่ถ้าเธอคิดอย่างนั้นแสดงว่าเธอประเมินตัวละคร Jiang Feng ของฉันต่ำไปจริงๆอัญญประกาศคู่มีคนเลือกให้คุณกองอี้อิงเก้กล่าวอย่างเร่งรีบลัวหยูเฟิงปฏิเสธมันด้วยความดูถูกเหยียดหยามฮึ่มนั่นเป็นเหตุผลที่แม่ของฉันได้รับเลือกตั้งแต่แรก Jiang Feng ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเป็นหัวหน้าโรงเรียนที่รู้สึกว่าคนอื่นด้อยกว่าฉัน และสุดท้ายมอบตำแหน่งครูสิบอันดับแรกให้ฉัน ลัวหยูเฟิงพูดถึงเรื่องนี้ยิ่งดูหมิ่น Jiang Feng มากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าการเลือกอาจารย์สิบอันดับแรกนั้นเป็นเพราะคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของเธอไม่ใช่ความพยายามอย่างลับๆของ Jiang Feng แม่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเมื่อได้ยินเช่นนี้กองอี้อิงเก้ก็โกรธมาก Jiang Feng ผู้ไร้ยางอายของลูโอยูเฟงได้รับการสั่งสอนเมื่อนานมาแล้วเขาดึงกองอี้อิงเก้และพูดเบาๆกับกองอี้อิงเก้ อี้อิงเก้ไม่เป็นไรคนที่ชัดเจนจะเคลียร์ฉันจะจัดการเรื่องนี้ ไม่ต้องกังวลนี่เป็นปัญหาเล็กน้อยฉันขอโทษเมื่อได้ยินสิ่งนี้กองอี้อิงเก้รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้นที่บ้าน Jiang Feng ไม่ได้เป็นผู้นำและรีบไปที่แนวหน้า Jiang Feng ใช้ความพยายามอย่างมากทำไมเขาต้องปฏิบัติต่อ Jiang Feng เช่นนี้ เมื่อได้ยินกองอี้อิงเก้ขอโทษความไม่พอใจทั้งหมดในหัวใจของ Jiang Feng ก็หายไปทันที เท่าที่ Jiang Feng กังวลไม่สำคัญว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเขาตราบใดที่กองอี้อิงเก้สามารถเข้าใจเขาได้นั่นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด Jiang Feng ยิ้มอย่างนุ่มนวลอีอิงเก้ คุณไม่ต้องขอโทษฉันอย่าลืมว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายแวงเจี้ยนผู้รับผิดชอบสำนักการศึกษาเข้าหาเจียงเฟิงและมาสเตอร์จัสตินนักดนตรีระดับโลกได้มอบลายเซ็นให้กับแวงเจี้ยน เพื่อเห็นแก่เจียงเฟิงตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเจียงเฟิงและแวงเจี้ยนก็รู้จักกันกองอี้อิงเก้คิดว่าถ้าเจียงเฟิงมาหาวิธีแก้ปัญหาเขาจะมองหาแวงเจี้ยนหัวหน้าสำนักการศึกษาอย่างแน่นอน เจียงเฟิงยิ้มคราวนี้ฉันจะไม่ตามหาเขาแล้ว ลูโอยูเฟงเคยมีปัญหากับแวงเจี้ยนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อลูโอยูเฟงเลือกอาจารย์สิบอันดับแรกผลกระทบของลายเซ็นหายไปนานแล้ว หากฉันเข้าใกล้แวงเจี้ยน ผู้รับผิดชอบสำนักการศึกษาฉันจะเป็นหนี้บุญคุณแวงเจี้ยนอย่างสุดลูกหูลูกตาเจียงเฟิงไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณเขายังรู้ว่าการตอบแทนบุญคุณนั้นยากในโลกนี้มีสองสิ่งที่คุณห้ามแตะต้องเด็ดขาด คนหนึ่งเป็นที่รักอีกคนเป็นภรรยาบุญคุณที่ตอบแทนได้ยากและภรรยาจะตายหากถูกแตะต้องตกลงกองอี้อิงเก้ไม่ขออะไรมากเกินไป เจียงเฟิงยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่าคราวนี้ฉันสามารถจัดการเรื่องนี้ได้โดยไม่ต้องตามหาแวงเจี้ยนไม่ต้องกังวลอี้อิงเก้เรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขในเวลาอันสั้น หลังจากพูดจบเจียงเฟิงก็ยิ้มด้วยความรักและเดินออกไปข้างนอก บทที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดสำหรับผู้หญิงอย่างหลัวยูเฟิงยิ่งคุณปฏิเสธเธอมากเท่าไหร่เธอก็จะมีแรงจูงใจมากขึ้นเท่านั้นเพราะเห็นแก่ลูโอยูเฟิงซึ่งเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของกองอี้อิงเก้เจียงเฟิงจึงไม่สนใจเธอ เขาเข้าใจมานานแล้วว่าตั้งแต่วันที่เขาตกหลุมรักกองอี้อิงเก้เขาต้องยอมรับทุกสิ่งรอบตัวกองอี้อิงเก้ว่าไม่สมบูรณ์ เขาได้พบกับผู้หญิงที่ดีพอๆกับกองอี้อิงเก้และเขาก็เป็นที่รักของสวรรค์อยู่แล้วดังนั้นเขาจึงไม่สามารถขอความสมบูรณ์แบบได้ หลังจากออกจากวิลล่าฉันได้พบกับเจียงแลนลูกสาวของหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ เมื่อเห็นเจียงเฟิงเจียงแลนพูดด้วยความประหลาดใจ อา brother เจียง เจียงแลน เจียงเฟิงพูดโดยไม่คาดคิดเจียงแลนรู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้น พี่ชายเจียงยังจำฉันได้ แน่นอนฉันจำได้ เจียงเฟิงไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ เมื่อเห็นเจียงเฟิงเช่นนี้เจียงแลนก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงเธออดไม่ได้ที่จะนึกถึงครั้งแรกที่เธอพบเจียงเฟิงและชนรถของเจียงเฟิงด้วยตัวเองเจียงเฟิงถามทำไมคุณถึงมาที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อหาเพื่อนเล่นและบังเอิญผ่านไปและได้ยินเสียงดังมาจากบ้านของคุณ เจียงแลนพูดตามความเป็นจริง เจียงเฟิงพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เอาละฉันมีอะไรทำฉันว่างคุย หลังจากกล่าวสวัสดีเจียงเฟิงก็ขับรถไปยังโรงเรียนประถมที่ลูโอยูเฟิงตั้งอยู่ ลูโอยูเฟิงต้องจัดการกับเรื่องนี้และบังเอิญว่าเขาได้พบกับเจ้าแก๊งครูใหญ่ของโรงเรียนประถมลูโอยูเฟิงใน เค ที วี หากคุณไปที่เจ้าแก๊งโดยตรงเรื่องนี้จะง่ายขึ้นมาก เมื่อเจียงเฟิงจากไปอย่างสมบูรณ์ เจียงแลนก็ขมวดคิ้วใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ตอนนี้เธอได้ยินอย่างชัดเจนว่าหญิงวัยกลางคนกำลังตะโกนใส่เจียงเฟิง เจียงเฟิงเป็นเจ้านายของลองเมนและครอบครัวเจียงของเธอเป็นคนรับใช้ของเจียงเฟิงเจียงเฟิงรู้สึกอับอายและเจียงแลนก็โกรธมาก เจียงหลานจึงโทรหาและถามว่าพ่อพี่ชายเจียงที่บ้านมีฐานะต่ำต้อยหรือเปล่าเขามักถูกแม่สามีข่มเหงรังแกดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น หลานหลานเป็นอะไรไป พระสังฆราชเจียงหลินถามเจียงแลนเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบธรรมฉันมาที่วิลล่าเซนจูรี่เทียงเคงเพื่อหาเพื่อนเล่นและฉันก็พบกับแม่ยายของ brother เจียงซึ่งทำให้ brother เจียงอับอายซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันไม่สามารถโกรธไปกว่านี้แล้วฉันต้องการสอนบทเรียนนี้แย่มาก พ่อรู้สึกยังไงไม่อย่างนั้น brother เจียงจะต้องอับอายเสียใจจริงๆเจียงหลินลังเลอยู่สองสามวินาทีแล้วพยักหน้าหลานหลานจำไว้ ระวังพ่ออย่าไม่ต้องกังวลฉันจะระวังเจียงแลนตอบ เจียงลินรู้โดยธรรมชาติว่าครอบครัวของเจียงเฟิงแทบจะไม่ได้ปฏิบัติต่อเจียงเฟิงอย่างดีในช่วงสามปีที่ผ่านมาในฐานะคนรับใช้พวกเขาต้องแสดงความโกรธต่อเจียงเฟิง ลูโอยูเฟงโกรธมากที่บ้าน อี้อิงเก้ฟังคำชักชวนของแม่และรีบหย่ากับถังขยะแม่ฉันจะไม่หย่ากับเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้พูดอย่างหนักแน่น เมื่อเห็นกองอี้อิงเก้ดื้อรั้นลูโอยูเฟงตัวสั่นด้วยความโกรธคุณไม่หย่าใช่ไหมโอเคโอเคดูเหมือนว่าฉันจะอยู่ในครอบครัวนี้ไม่ได้อีกแล้วฉันจะไปฉันจะไปที่สำนักงานใหญ่ตกลงไหม ลูโอยูเฟงพูดเขาเดินไปที่ด้านนอกของวิลล่าด้วยตัวสั่นกองอี้อิงเก้รู้สึกผิดอย่างสุดซึ้งเธอมักจะทำอะไรไม่ถูกต่อความเย่อหยิ่งและความไร้เหตุผลของแม่ของเธอ ฮึ่มเจียงเฟิงไม่ช้าก็เร็วหญิงชราของฉันจะไล่คุณออกรอให้ถึงที่สุดซะก่อนหลัวหยูเฟิงเดินออกมาจากประตูพร้อมกับสาปแช่งเสร็จแล้วเหรอ จริงเหรอ คุณจะปล่อยให้ brother เจียงเสร็จได้อย่างไร ทันใดนั้นเสียงเย้ยหยันก็ดังขึ้นและเจียงแลนและกลุ่มบอดี้การ์ดก็ล้อมรอบลูโอยูเฟงด้วยใบหน้าที่ไม่ปราณี บทที่สามร้อยเก้าสิบสอง เมื่อเห็นผู้คนมากมายมารวมตัวกันลูโอยูเฟงก็ตกใจ คุณ คุณเป็นใคร หลัวหยูเฟิงมองไปที่เจียงหลานอย่างระแวดระวัง เจียงแลนวางมือบนเอวของเธอและมองเธอด้วยความดูถูกเหยียดหยาม ฉันเป็นใครคุณไม่สมควรที่จะรู้ ลูโอยูเฟงใช่ไหมฉันขอบอกคุณว่า brother เจียงไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำให้เสียหน้าได้ง่ายๆวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนเจ้าเป็นผู้ชายอย่าหยิ่งยโสเกินไป โอ้เจ้ามาที่นี่เพื่อเจียงเฟิงสาวน้อยถ้าเจ้ากล้าพูดแทนเจียงเฟิงเจ้าจะเป็นนางสนมของเจียงเฟิงไม่ได้ใช่ไหมคุณไม่เลวเลยแค่ลองดูตกลงในถังขยะนี้คุณตาไม่ดีเหรอ ลัวหยูเฟิงเย้ยหยันและเข้าใจ เมื่อรู้ว่าเจียงแลนมาที่นี่หลังจากเจียงเฟิง ลูโอยูเฟิงก็หัวเราะในใจในกรณีของหลัวหยูเฟิงใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเจียงเฟิงจะถูกปฏิบัติเหมือนขยะ เมื่อได้ยินคำพูดของลูโอยูเฟิงร่างกายที่บอบบางของเจียงแลนก็สั่นด้วยความโกรธ เดิมทีเธอคิดว่าหลัวหยูเฟิงจะหยิ่งยโสต่อเจียงเฟิงที่บ้านมากกว่าเล็กน้อย แต่หลัวหยูเฟิงยังคงหยิ่งยโสอยู่ข้างนอกเจียงแลนดูโกรธ ใครบอกว่าเป็นขยะ ใครบอกว่าตาไม่ดี เมื่อได้ยินเช่นนี้ ปอดของเจียงแลนกำลังจะระเบิดด้วยความโกรธดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความหนาวเย็น มือขวาของเธอยกขึ้นสูงแล้วล้มลงอย่างแรง ตะคอก ลูโอยูเฟงไม่ทันตั้งตัวและถูกเจียงแลนตบหน้าอย่างแรงโอลิมปิกหนที่สอง หลัวหยูเฟิงถูกดึงโดยเจียงแลนพลางคร่ำครวญและจ้องมองที่เจียงแลนด้วยใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสยดสยอง เจียงหลานตบหลัวหยูเฟิงอย่างแรงแล้วพูดด้วยใบหน้าเย็นชาว่า ถ้าคุณกล้าลองพูดอีกครั้งสิ คุณ คุณตีคนอื่นได้ยังไง หลัวหยูเฟิงตกใจและโกรธ เจียงแลนพูดอย่างเหยียดหยาม คุณเป็นคนทุบตีผู้หญิงบ้าบ้านี่ยังเบาอยู่ถ้าคุณกล้าพ่นขี้ใส่ปากของคุณฉันจะทุบคุณถึงชีวิตแน่นอน ตกลง ไอ้เลวนี่เจียงเองเฟิงให้คุณจัดการกับฉันไหม ถ้าคุณกล้าตบฉันฉันจะสู้กับคุณ หลัวหยูเฟิงเปิดฟันและกรงเล็บของเธออย่างเกรี้ยวกราดและพุ่งเข้าหาเจียงหลาน เมื่อเห็นว่าลูโอยูเฟิงกล้าที่จะแตะต้องเธอเจียงแลนก็โบกมือของเธอแล้วพูดว่า พาเธอลงไป ใช่คุณหนู บอดี้การ์ดกลุ่มหนึ่งตะโกนพร้อมกัน แม้ว่าลูโอยูเฟงจะดูร้ายแต่ต่อหน้ากลุ่มบอดี้การ์ดชั้นยอดลูโอยูเฟงนั้นไม่มีใครเทียบได้เลยผู้คุ้มกันกลุ่มหนึ่งพุ่งไปข้างหน้าและตรึงแขนของลูโอยูเฟงโดยตรงทำให้ลูโอยูเฟงไม่สามารถขยับได้ ถูกบอดี้การ์ดจับไว้ลูโอยูเฟงมองอย่างดุเดือดและพูดว่า ไอ้ตัวเล็กโอเคเจ้ายังกล้าพาคนมาขวางข้าข้าจะเรียกตำรวจและจับกุมเจ้าทั้งหมดในภายหลังฉันไม่เชื่อว่าไม่มีกษัตริย์และไม่มีกฎหมาย หลังจากนั้นฉันจะคุกเข่าและคุกเข่าต่อหน้าฉันและร้องขอความเมตตา คุกเข่าและคุกเข่าและร้องขอความเมตตาฉันทำให้คุณอับอายจริงๆเจียงแลนรู้สึกรำคาญมากขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้นแซบปรบมือเจียงแลนโบกมือและตบหน้าของลูโอยูเฟงหลายครั้ง ลูโอยูเฟงตกตะลึงเธอไม่เคยคิดเลยว่าเจียงแลนผู้หญิงยโสจะหยิ่งยโสมากกว่าเธอเจียงแลนพูดอย่างเย็นชาคุณมีความทรงจำที่ยาวนานหรือไม่ คุณยังกล้าพ่นมูลใส่ปากของคุณหรือไม่ ในขณะนี้ทีมลาดตระเวนจากเซนจูรี่เทียงเคงเข้ามาช่วยฉันช่วยฉันด้วยเร็วเข้าหลัวหยูเฟิงรีบพูดราวกับเห็นหน่วยลาดตระเวนกำลังจับฟาง ดูเหมือนว่าตราบใดที่ทีมลาดตระเวนเข้ามาแทรกแซงเจียงแลนจะถูกบังคับปราบปรามในภายหลังและเธอจะไม่หยิ่งยโสอีกต่อไป เธอรู้ว่าทีมลาดตระเวนของเซนจูรี่เทียงเคงเป็นอดีตทหารทั้งหมดและพวกเขาทุกคนมีทักษะที่ไม่ธรรมดาคุณหลาน เมื่อเห็นว่าเป็นเจียงหลานที่ยิงเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนกลุ่มหนึ่งก็ตกใจ